สวัสดีครับพี่ชันชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับบิว
ผมบิวพงษ์พิพัฒน์ครับหรือบิวเดอะสตาร์ครับก็โอ้โหสองปีนะเราไม่ได้เจอกัน
สองปีสองปี
พี่ชันชัยนะครับก็ช่วยดูแลบ้านผมนะครับบ้านผมต่อเติมมาใหม่ก็
<laughs>
ฝั่งนี้นะฮะทั้งหลังเลยทั้งสองชั้นนะฮะแล้วก็กระจกทั้งบ้านเลยนะครับซึ่งได้พี่ชันชัยดูแลเรื่องกระจกแล้วก็ผ้า มุ้งจีบ
อ่ามุ้งจีบด้วยใช่
มุ้งจีบ แล้วก็ ทั้งหลังเลยรวมไปจนถึงต่อเติมทั้งหมดก็
ฮะ
งานของพี่ชันชัยทั้งหมดเลยวันนี้เรา
อ่าครับผม
จะพาไปดูงานของพี่ชันชัยหน่อยนะครับว่าหลังจากผ่านมาเป็นเวลาสองปีแล้ว ผลงานยังเป็นยังไงยังสวยงามเหมือนเดิมหรือเปล่าตามเข้ามาดูเลยครับผม
ใช่แล้วครับ อ่าโอเคไปเลยฮะ
ครับ
กระจกเรียบร้อยดีนะครับ
กระจกเรียบร้อยดีนะครับแล้วก็นี่
นะฮะ นี่ฮะ
ใช้ทุกวันครับ
ใช้ทุกวันโอเค
มุ้งจีบครับ ญาติญาติมาจากต่างจังหวัดไม่เคยเห็นบอกว่าโอ้โหสวยมากเห็นแล้วอยากจะเอาไป
อ่า
ติดที่บ้านบ้าง
ครับผม
ครับผมงาน
ตัวนี้เป็นรุ่นรางเตี้ยนะครับฮะ
อืม
รางจะ เดินเข้าบ้านสะดวกไงครับรางมันจะต่ำมันจะไม่สูงขึ้นมาให้เราเดินเกะกะคนแก่ผู้สูงอายุฮะ
ครับ อ๋อ ใช่ครับใช่ครับแล้วก็
อันนี้สะดวกสบายฮะวิว
กลางวันช่วงหน้าฝนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ช่วงที่ยุงไม่เยอะมากจนเกินไปผมก็เปิดโล่งไปเลยเพราะว่าตอน
ครับผม
อยากให้บ้านแบบว่ารู้สึกว่าโล่งๆก็ได้แล้วก็มีกันยุงก็ได้ตอนคืนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมได้เลย
เรามาดูงาน
อ่าข้างในเลยนะฮะโซนในนะฮะ
ตรงนี้กันครับ
บ้านวิวตกแต่งสวยงามนะครับ ฮะ
เนี่ยครับก็พี่อัญชัยก็มาช่วยเรื่อง กระจกแล้วก็
มาถึงจุดนี้โต๊ะกินข้าวนะครับ
ใช่ครับ
บางคนอาจจะงงนะฮะคืออะไรฮะ
นี่
ซ่อนอยู่ครับนี่คือมุ้งลวดกันยุงนะครับ
นะครับผมเพราะว่า
ครับผม
ข้างหลังก็จะได้มีลมเข้าออกได้เป็น
ใช่ อ่า
สี่ทิศนะครับ
โฟโฟเนาะอ่าคือเวลาเราเก็บเราก็จะดูเรียบร้อยดูไม่เห็นมุ้งลวดเลย
ครับ ใช่ครับ
ฮะช่องนี้เวลาเก็บงานฮะ
จะไม่รู้จะไม่รู้เลยนึกว่าเป็นกระจกนะฮะนึกว่าเป็นบานกระจก <laughs> ใช่ครับใช่เดี๋ยวบอกนี่เป็นมุ้งลวดก็บางทีก็เปิด
<laughs> นึกว่าเป็นบางกระจกนะฮะบิวก็งงเหมือนกันนะครับ แต่บอกนิดนึงมุ้งลวด
ใช้อยู่ตลอดครับตรงนี้
เพื่อนมางงไหมบิว
ก็เพื่อนก็ไม่รู้นะว่าเป็นกระจก
เพื่อนก็ไม่รู้
<laughs> อันนี้ก็ตรงนี้ก็เหมือนกันนะฮะก็
งงกันใหญ่แล้วฮะ อ่าตอนนี้เพื่อนก็หามุ้งลวดไม่ไม่เจอเหมือนกัน
นี่ครับงาน กันเอาไว้แบบ
อ่าอ่า
ทุกทิศ
เรียบร้อยฮะซ่อนเก็บซ่อนเรียบร้อยหมดตัวนี้ก็รางเตี้ยเหมือนกันครับ รางข้างล่างจะต่ำๆนะครับ ฮะ
ครับ
กล้องลองซูมดูได้ครับผม ฮะ
แล้วก็ฝั่งนี้นะครับเป็นฝั่งที่พี่ยันชัยโอ้โห ช่วยจริงๆเลยเพราะว่า ดูแลให้ทั้งหมดทั้งโซนเลย ที่เติมออกมาจากนอกเหนือจากโครงการนะครับก็เนี่ย มีทั้งกระจกแล้วก็ เซตเอ่อ มุ้งจีบทั้งเซตเลยนะครับกระจกก็
มุ้งจีบนะ
ตอนแรกเราก็ดีไซน์ว่าแบบผมอยากได้ประตูทางเข้าที่กว้างๆหน่อยแต่ว่า อยากจะทำยังไงให้ให้ให้แบบว่า เอ่อประตูเนี่ยเราไม่ต้องแบบตายตัวพี่ชันชัยก็ช่วยเนี่ยดีไซน์ออกมาให้เป็นสามแบบนะครับเนี่ย
อืม บานเลื่อนแบบพ่วงสามบานนะครับชุดนี้อยากนำเสนอมากเลยครับ
ใช่ครับ เนี่ยครับ
นะ นี่คือผ่านไปสองปีกว่าแล้วนะครับ
สองปีกว่าแล้วครับ
นะ งานก็เหมือนเดิมฮะ
เหมือนเดิม
ยังอ่าเหมือนใหม่อยู่เลยนะครับชุดนี้
เนี่ยครับ
อ่าถามเจ้าของบ้านได้เลยครับ
ดีเยี่ยมจริงๆครับ
<laughs> อ่าชุดนี้
ตรงนี้ก็ซ่อนไว้
ชุดนี้อ่าคุณรู้ไหมฮะว่ามีอะไรบ้าง
นี่ก็
อ่ารู้ไหมฮะตอนนี้มองอาจจะยังไม่รู้ว่ามีอะไรยุงอาจจะเข้าบ้านได้นะครับ
ครับผมก็นี่อ่าเป็นมุ้งจีบ
อ่ะบิวโชว์หน่อย เออ
ก็มันจะกลมกลืนกับกระจกไปเลยเนาะพี่ชันชัย
ใช่ใช่ใช่สีเดียวกันไว้สีขาวพอเราปิดก็เรียบร้อยฮะ
ใช่ครับ
มันไม่มันไม่เด้งกลับเหมือน
ครับ
อ่ามุ้งแบบทั่วไปฮะตัวนี้เป็นมุ้งจีบ
ครับผม มุ้งจีบ
อ่า
นี่ก็เป็นกระจกเหมือนกันกระจกคู่นะครับของพี่ชันชัยก็เปิดได้ทั้งสองฝั่ง
สินค้าก็นำเข้ามาจากหลายที่นะครับ
ครับ
อ่าหลักๆก็จะเป็นญี่ปุ่นนะฮะส่วนใหญ่อ่าสินค้าญี่ปุ่นนะฮะบิว
อ๋อ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับจะมีมุ้งจีบตลอด ทั้งหลังเลยแต่ว่ามันจะซ่อนเอาไว้จะดูเหมือนกับเป็นกระจกหมดเลย
อ่า จ้า นะฮะเปิดโชว์ไว้เลยครับตรงนี้
อ่า เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูหน่อยครับอ่า
เออเปิดไฟให้ดูหน่อยโอเค
นี่ก็
สวยๆฮะสวยๆต่อเติมมาสวยๆเลยนี่
งานสไตล์ของพี่ชันชัยก็ตอนที่คุยกันก็อยากได้งานสไตล์ เรียบง่าย modern modern หน่อยก็ ก็ตอบโจทย์ได้ดีมากขอบคุณมากครับ
ครับ ก็ตรงนี้ก็กระจกของที่ที่บริษัททำนะครับ
ครับผม
ครับผม
ยังไงก็ ฝากงานของพี่ชันชัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ครับผมบริษัทอลูโฮมเดคอเรชั่นนะครับเบอร์ติดต่อ
ครับ
ศูนย์ แปด สอง สาม ห้า หก เจ็ด สี่ สาม เจ็ด นะครับแล้วก็ เบอร์ที่บริษัทนะครับเบอร์ออฟฟิศ ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด ห้า สี่ สอง แปด สอง นะครับเรามีบริการ วัดไซส์ ฟรีบริการเช็คหน้างานฟรีนะครับตรงนี้คือบริษัทเราทำอยู่นะฮะก็อยากฝากทุกทุกทุกท่านไว้นะครับ
ครับ ครับ แล้วก็อันนี้นิดนึงที่ผมจะแนะเอ่อที่อยากจะบอกอันนี้พูดจริงๆแบบไม่ได้โฆษณาหรือไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับพี่ชันชัยครั้งแรกที่เรารู้จักกันคือผมเห็นในเว็บนะฮะแล้วก็โทรหาแล้วผมมีความรู้สึกว่าพี่เออพี่เขายังยังไม่ได้รู้จักกันนะ
ก็ <laughs> ครับผม ยังยังยังไม่รู้จักกันอ่าใช่ยังไม่รู้ว่าเป็นดาราชื่อดังด้วยซ้ำไป
พี่ชันชัยก็ไม่รู้ว่าผมเป็นใครนะ ไม่รู้เป็นใครแล้วก็ ผมผมก็แบบว่าเอ้ยพี่คนนี้พูดจาดีจังเลยพี่ครับผมกำลังเพิ่งซื้อบ้านใหม่แล้วผมอยากจะต่อเติมบ้านแล้วพี่ช่วยลองมาติดมุ้งให้ผมหน่อยได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่อยู่ตรงไหนครับ
<laughs> ครับผม ครับผม
พี่บอกว่าโอ้โหอยู่ไกลมากอยู่แถว
<laughs> แล้วอ่ะ
นู่นแต่บอกไม่มีปัญหาน้องเดี๋ยวพี่มาดูให้เลยภายในพรุ่งนี้เลย
ฮะ
แล้วผมว่าโอ้ยพี่คนนี้พูดดีกันบอกแม่อยู่
ฮะใช่ใช่วันนั้นมาเจอทั้งพ่อและแม่แหละครับวันนั้น
ใช่ใช่แล้วก็ แล้วก็คราวนี้แม่กับพ่อบอกว่าเฮ้ยลองให้พี่เขาเข้ามาดูก็ได้น้องไม่ต้องซีเรียสนะพี่มาตรวจวัดให้ฟรีเลยไม่ต้องอะไรก็ได้น้องจะทำกับพี่ไม่ ไม่ทำก็ได้เรามีความรู้สึกแรกเอ้ยประทับใจแล้วก็พอมาร่วมงานก็งานก็ดีแล้วก็
<laughs> ครับ ครับผม อ่า
เป็นกันเองก็แนะนำนะครับผม
ครับผมก็ฝากไว้เลยครับบ้านบิวเดอะสตาร์นะครับ
ครับผม
อ่าอีกหน่อยก็ ก็
รอติดตามผลงานกันอ่า
เราก็ อ่าเราติดตามผลงานบิวนะฮะก็เดี๋ยวจะมีผลงานอ่าใหม่ๆมาให้ดูนะฮะซิงเกิลใหม่กำลังจะออกนะครับ
ได้เร็วๆนี้นะครับ ครับ ครับผม
นะบิวฝากซิงเกิลได้นะ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเร็วๆนี้ครับอ่า
โอเค บิวภูมิพัฒน์หรือบิวเดอะสตาร์นะครับ
ขอบคุณพี่ชันชัยครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครัับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคร บ